รับสมัครกราฟิกดีไซน์ 1 ออกแบบกราฟิกดีไซน์ผลิตภัณฑ์อันนี้ถูก 2 ออกแบบสื่อสำหรับโปรโมทออกแบบตัวอย่างสินค้า สามารถใช้งานโปรแกรม PR AE AI PS อื่นๆที่เกี่ยวข้อง AI กับ PS เนี่ยพอเข้าใจ Premiere Pro แล้วก็ After Effects เกี่ยวอะไรครับผม ออกแบบบรรจุภัณฑ์ 2D และ 3D โอ้โห ไปมายาแล้วไป Blender แล้วจะหลุดถ่ายภาพนิ่ง มีกล้องส่วนตัวจะดีมาก กราฟิกเกี่ยวอะไรกับถ่ายรูปวะถ่ายวิดีโอด้วยตัดต่อวิดีโออีกถ่ายทำรายการถ่ายทำสื่อเคลื่อนไหวมีกล้องส่วนตัวจะดีมาก IT Support นี่ข้ามขั้วสาขาจัดทำเอกสารเดินเรื่องเกี่ยวกับอาหารและโรงงาน ติดตามเอกสารความคืบหน้าโอ้โหไปไกลเลยทีนี้รวบรวมเอกสารอีกแล้วจะทำเอกสารเพื่อนำเข้าวัตถุดิบประกอบอาหาร พี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับกราฟิกเลยอะออกแบบเว็บนี่ไปไอทีแล้วเนี่ยเขียนเว็บไซต์โอ้หนักเลยดูแลเว็บดูแลระบบเก็บรวบรวมเอกสารทั้งหมดของบริษัทดูภาพรวมการตลาดออกแบบวางแผนการตลาดคิดเนื้อหาการตลาดทำไมไม่ไปจ้างการตลาดดูแลเฟซดูแลไลน์อัปเดตข่าวสารพร้อมดูแลตอบแชทลูกค้าทำไมไม่ไปตั้งแผนกอื่นออกบูธออกบูธด้วยโอ้โหตายหัวจะหลุดตามแผนไม่บ่อยไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีค่ารถกลับดึกไม่มีโอทีไม่มีโอทีอีกต่างหากงานอื่นๆตามที่รับมอบหมายมีงานอื่นๆอีกด้วยนอกจากนี้อีกทำงานจันทร์ถึงเสาร์พัดจุดปลุดจั่วโอ้โห